แล้วก็มองมาทางนี้นะครับ พอนั่งได้ที่เรียบร้อยแล้วมองมาทางนี้
ร้อนหน่อย แต่ดีแล้วฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมันเละ
เนี่ยมันออกมาอู้เขย่ากุ้งกุ้งกุ้ง อ้ายไปเอาถ่าน้องถ่านี้ อายเนาะ
จริงดี
เพราะแบบเนี้ยมันใหญ่ไปมันเหมาะสำหรับส่งแรงสูง ส่งนั้น
ขึ้นสูง
ขึ้นที่สูง
ครับ
แต่ถ้าขึ้นแบบเนี้ยจริงๆมันก็ถูกแต่ว่าถ้าเอาไปปั๊มในสวนแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ครับเพราะว่า ปริมาณน้ำมันน้อยมากแต่ว่าแรงดันมันส่งสูงนะครับ
อันนี้ลงถังแต่ว่าอนาคตเนี่ยจะเอาโซลาร์เซลล์8 แผงมาเพื่อแปลงไฟเข้าปั๊มนี้แล้วไปใส่บ่อ เพื่อจะปล่อยระบบน้ำให้ทั่วสวน ไร่ธรรมชาติครับวันนี้เป็นการเอามื้อเอาม่วนนะครับของ บ้านหมอกิจนะครับไร่หมอกิจนะครับ โอกาสหน้าเชิญชวนสมาชิกของคกชนะครับทั้ง ส่วนกลางทั้งเชียงใหม่นะครับมีโอกาส มาเที่ยวที่สวนไร่ธรรมชาติของหมอกิจได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเลยนะครับ มีทั้งการรักษาในเรื่องของสุขภาพนะครับบำบัดกายจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ ผักปลอดสารพิษที่ของโคกหนองนาเราทำเพื่อ กินในใช้ในครอบครัวในครัวเรือนหรือคนที่มารักษาเหลือเราก็แบ่งปันแล้วค่อยออกจำหน่ายทีหลังครับผม
ขุดฝังเสาแล้วก็ ทำ เป็น ไม้ค้ำยันอะไรนะครับ ปักแนวให้มันตรงแล้วก็ ทำนั่งร้านข้างบนครับ
มั้ง
มั้ง
ตอนแรกหนูนึกว่าเอามื้อจะมากินข้าวด้วยกัน แล้วมื้อกลางวันเขามาทำแบบพวก ส้มตำ หมูแล้วก็ สลัด ผักแล้วต่อมาก็มี พวกแตงโมแล้วก็ข้าวเกรียบ
น่าจะได้เสื้อแสงสักบ่อย
มันบ่เขียนเลขไว้เนาะ
ดูคนเฒ่าอะ
หินแม่น้ำแม่นั่นแหละ อ๋อ ทางนู้นเป็นหิน
นี่ โอ้ นี่ อู้ หาง่าย เปิ้นเอาอันเสียมมาอัน อะหยังก่อ มาขุดหลุม มาเอาไปขุดหน่อแหอีตัวน่ะนี่เนาะ
กินทิ้ง อย่ากินทิ้ง กินขว้าง กินขว้าง ตามใจตน ตามใจตน สงสารคน สงสารคน อื่นที่ อื่นที่ ไม่มีกิน ไม่มีกิน ข้าวเอ๋ยข้าวสุก ข้าวเอ๋ยข้าวสุก ต้องกินกัน ต้องกินกัน ทุกบ้าน ทุกบ้าน ทุกฐานถิ่น ทุกฐาน
โดยกลุ่มโคกหนองนาเฮาเนาะ ก็อันเริ่มต้นโดยการเอามื้อเอาม่วนนี่แหละ เป็นอันกิจกรรมหลักเนาะครับ สำหรับในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ นะครับ ไม่ว่าในเรื่องการปลูกผัก แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างนั้นพี่น้องสมาชิกกลุ่มของเฮานะครับ โดยแต่เฮาก็มีเงื่อนไขว่าถ้าใครจะร่วมกลุ่มกันนะครับ เอามื้อเอาม่วนมาสมัครมาเป็นสมาชิกของกลุ่มเฮาเนี่ย เฮาต้องมีการเอามื้อเอาม่วนร่วมกันก่อนอย่างน้อยสองรอบนะครับ ถึงจะสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกกันร่วมกันได้นะครับ เพื่อเฮาได้มาดูจิตดูใจกันเนาะ มาครั้งแรก มันม่วน มันโหม ปิ๊กบ้านไปนอนกึ๊ดก่อน ไปถามลูกถามเมียก่อนเนี่ยเนาะ โอ้ กลุ่มนี้เข้าท่าเนอะ เฮาก็ก้อยอัน รอบสองเฮาก้อยมาสมัครเนาะ
มันเกินเป้าหมาย คือผมมาคิดว่าผมต้องมาแล้วจะต้องมาเกร็ง จะต้องมายึดกับกฎระเบียบอะหยังมากมาย แต่มันก็ได้เป็นความเป็นกันเองนะอยู่ครับ ได้อย่างที่ว่า
After meeting
เพิ่มเติมมันเยอะอยู่
After meeting สุดยอด
ที่นี่ไม่มียศครับ ไม่มียศ ไม่มีถา ไม่มีบรรดาศักดิ์อะไรทั้งสิ้น
ครับ ก็ทางด้านประธานยุทธก็ดีนะครับ พี่นาทีก็ดีนะครับ พี่โชคก็ดี พี่สดก็ดีนะครับ แล้วก็หมอกิจก็ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแกนนำที่มีความเข้มแข็งนะครับ ทีนี้ของ เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ทางด้านอาจารย์ยักษ์อ่ะท่านก็เล็งเห็นถึงความสามัคคีนะครับ ท่านก็ได้จัดตั้งคกชแต่ละจังหวัดขึ้นนะครับ แต่ละภาคขึ้น ทีนี้ภาคของเราเนี่ยก็จะเป็นคกชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มีการเสนอชื่อคณะกรรมการเข้าไปแล้ว
สมุนไพรอ่ะก็อยากจะส่วนหนึ่งก็จะไปทำแปรรูปเป็นพวกชาพวกอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาคิดสูตรชาสมุนไพรสำหรับผลิตเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเจตนาคืออยากมาช่วยเครือข่าย เรื่องออกแบบผลิตภัณฑ์ อยากจะเป็นศูนย์ที่เรียนรู้อะครับ แล้วผมก็อยากว่าถ้ามีโอกาสก็จะหาทุนมาสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยเพื่อทำให้ทุกคนน่ะ ผมคิดง่ายๆในกลุ่มของผมที่คิดทำกันคือชวนน้องๆมาในเครือข่ายนะครับคือทุกคนน่ะมีผลิตภัณฑ์ประจำบ้านหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วล่ะผมก็จะมีร้านที่ดีลไว้ อย่างเช่น โครงการบ้านข้างวัดที่ซอยวัดอุโมงค์ฮะอันนั้นก็เป็นเพื่อนเจ้าของสถานที่ เขาก็จะสร้างสำหรับร้านสำหรับพวกออร์แกนิก พวกอันเนี้ยแล้วเป็นศูนย์จัดจำหน่าย เราก็เอากองกลางเหมือนคล้ายๆ หลักการเดียวกันนะเอากองกลางมาวางไว้เสร็จแล้วก็หักส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ไว้สำหรับกองกลางบริหารจัดการส่วนที่เหลือ ทุกคนก็จะมีผลิตภัณฑ์ประจำบ้านตัวเองอ่ะอย่างน้อยก็จะมีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่มันหมุนเวียนได้ อย่างอื่นเราก็ทำขายทำอะไรมีช่องทางอื่นๆ แต่อยากให้เครือข่ายมันลิงก์กันทุกที่ครับ อาจจะอยากให้มีโมเดลแบบนี้ทุกจังหวัด แม้แต่ในอำเภอในอะไรเงี้ยคือแล้วมันก็จะสอดรับกัน สมมติว่าที่นู่นขายดีทางนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรเราก็ส่งกันไป แล้วก็ดูมาช่วยคัดสรรกันให้มันมีทั้งคุณภาพ แล้วก็ทั้งหน้าตาแพคเกจจิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกสมัยใหม่มันเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วก็มาขายเรื่องระบบออนไลน์ด้วย ก็คือเป็นช่องทางหนึ่งของสัมมาอาชีวะ คือไม่มากก็น้อยเราก็จะมีรายได้ก้อนหนึ่ง
คนฝางนะครับ ที่จริงฝางแม่อายไชยปราการเนี่ยจะอยู่โซนเดียวกัน ถ้าคนเคยไปทางฝางเนาะ จากถ้าเลยดอยโพจากเชียงดาวไปก็จะเป็นแอ่งกระทะใหญ่ๆ ซึ่งจะมีอยู่3อำเภอด้วยกัน ถ้าไปข้ามดอยโพไปก็จะปะไชยปราการ แล้วก็ปะอำเภอฝาง แล้วก็ปะแม่อาย แล้วก็ไปสุดที่ แม่จันของเชียงรายไปเลยเนี่ย
ก็จะมีทั้งพวกที่จบจากทำทุกที่อะค่ะ มารวมกันเราก็จะมีการเอามื้อเป็นระยะระยะเนาะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็ความต้องการของเจ้าของพื้นที่เหมือนกับไปช่วย support แบบไปช่วยอะไรนะ ช่วยให้สร้างกำลังใจ คนทำคนเดียวบางทีแบบหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรเงี้ยเราก็จะไปช่วยเขาให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็อะไรเงี้ยก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะ แล้วก็พอมาที่สะเมิงนี่ก็เห็นถึงความเข้มแข็งเนาะความเข้มแข็งของทุกคนของกลุ่มที่ถือว่าเป็นตัวอย่างเลย เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ก็อบอุ่นค่ะ คนสะเมิงต้อนรับอย่างดี อาหารอร่อยอิ่มอ้วน
พร้อมใส่รหัสสะเมิงออร์แกนิกสู้ 3 2 1 สะเมิงออร์แกนิกสู้
เจอแล้วครับ เจอแล้ว ใคร โอ้โห เจอปลาแล้วครับ เจอปลาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ล้างไม่ทานน้ำ
ได้แล้วครับ ครับ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ คู่นี้ 42
ตัวใหญ่ครับ คู่นี้ 42 โอ้ย